เคี้ยวอะไรอยู่อะแปะ
เคียวลิง
เช้านี้เป็นไงบ้างอะ
สว่าง
ไม่ได้ถามอากาศถามว่าแปะอาการเป็นไงบ้างเช้านี้
คุยกับแปะ
คุยกับแปะเลย โอ้ปีนี้แก่ไปเยอะเลยนะเนี่ยปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย สงสัยหูจะตึงปีนี้แปะอายุเท่าไหร่แล้วครับ ที่โรงพยาบาลอื่นเขาจะใช้ไฟฟ้าช็อตเราของเราไม่ใช้ไฟฟ้าช็อตมันดูทารุณ เดี๋ยวไงหมอขอตรวจก่อนนะครับ
ถึงเด็กกระชุ่มกระชวย
ขอตรวจหน่อยนะครับ
ต้องตามใจหมอเป็นหมอก็ต้องตรวจ
เฮ้ยแปะ หัวใจแปะไม่เต้นน่ะ อันนี้ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะแปะ
ยังเต้นอยู่แต่ไม่ใส่หู
โอ้
จบหมอได้ไงวะ
แปะเคี้ยวเอื้องเหรอ
ปวกลิงไปหมดเลย
อย่าเคี้ยวลิ้นเล่นสิแปะ
ชอโอ้เห็นเด็กมันกระชุ่มกระชวย
โอ้แสดงว่าแปะเป็นคนรักลูกรักเมียสิ
อีกงรักลูก
คือแปะจะ
หมดแล้ว ลูกอาเต้าบอก
อ๋อลูกท้องหมดแล้ว
ลูกแปะไม่มีแล้ว
อ๋อ
มีก็เหมือนไม่มีอะ
เอาแต่ใจเย็นแล้ว
ต้องแปะอยู่อะ แม่มือขอแต่งเงิน
แล้วเดี๋ยวนี้แปะ
พอแปะเดินไม่ได้มันก็ไม่ได้ขอเงินแปะแล้ว
แล้วมันไปไหนแล้วอะเรา
มันรอสมบัติ
อ๋อ แปะลิ้นนะ
โอ้มังร้อง
ร้อนร้อนร้อน
หิวข้าวเหรอ ฮะ มึงหิวข้าวเหรอ
ลิ้นคนแก่กับลิ้นหนุ่มๆมันไม่เหมือนกันผมอาจจะทนได้แต่ว่าแปะมันจะร้อนนะสิ คนแก่เอาใจยากอ่ะ
ไม่ยากหรอกถ้าเข้าใจเขา
คนแก่อย่างเงี้ยแล้วก็บางทีหลายๆครั้งนะบางทีเราแบบว่า ทำไมแปะไม่อ้าปากรับอ่ะ
สาบานว่าต้องไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวจะเช็ดตัวหน่อยเนาะ
ขอล้างมือกล่องแล้วเหรอ
มันเปิดเมื่อกี้นี้
เหรอตรงนี้ถ้าแปะเดินได้อะแปะไม่รบกวนนะเนี่ย
เอานะนิดๆหน่อยๆ
ลูกเมียก็ไม่มา บอกกันมาเยี่ยมก็ไม่มา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ตานี่ดูแลแปะเนี่ย
ตามซอกเท้าเนี่ยสำคัญเพราะว่าผู้ป่วยเวลามีปัญหาเนี่ยจะเป็นแผลกดทับได้นะครับ
นี่ถ้าลูกเมียดูแลอย่างนี้ แปะก็มีกำลังใจอะ จะบ้าเหรอ
เดี๋ยวแปะ
เช็คเท้า
น้ำลาย น้ำลายไหลนิดนึง
แหมแปะก็รังเกียจมึงนะ
ของเท้าแปะเองนะ
แต่จริงๆแปะก็ไม่รังเกียจนะเนี่ยพาแปะหากินมา100 กว่าปี
กินข้าวยังไม่ได้กินน้ำเลยแปะ
เอาเมื่อกี้
ถ้าแปะกินนะหากันตายเลยหากันเกือบครึ่งประเทศอ่ะหาครึ่งประเทศ
โอ้ยแปะหามาเยอะงั้นเราหามั่ง
อีกแล้วอีกแล้ว
แหมพังพุแตกเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเอาเยอะเลยนะ
คุณลุงเป็น
ก็ คิดอยู่ว่าเอ๊ะออกมาจะเอาไงดีสักหาเติมหนึ่ง ก็คิด
แหมคุณลุง
เสี่ยง
เกือบได้นั่งรถเข็นจริงๆแล้วเนี่ย
เอาว่าเสี่ยงก็เสี่ยงไง
ชั่วโมงนี้ฮะ
แกเมื่อก่อนสมัยขับรถหนุ่มๆชอบดิฟไงพอนั่งรถเข็นแกก็เลยอยากดิฟ ถอยถอยถอยพอ
โอ้ยจับล็อกจับ เฮ้ย มาดงลกนะเนี่ยสีถลอกนะเนี่ย
อยู่ด้วยกันต้องรักกันสิครับ
อยากมีเรื่องเหรอ น้องใหม่เนี่ยนะ
โหน่งมันเนี่ยโหน่งมันเนี่ย
เฮ้ย ยังห่างลงนี่ยังห่างลงยังไงลงนี่ ไอ้พง
เดี๋ยวครับ จำได้ยังไงอะครับ
จำคนจำลูกหลังเหรอ ไปหาที่บ้านมาบอกว่าไม่อยู่
โอ้
มาอยู่นี่นานเหรอ
ครอบครัวมาว่าสอง
พูดถึงครอบครัวแล้วจะกระทบกระเทือนทางสภาพจิตใจอะครับ
เหรอ
ตอนอยู่เราดูแลเขา ผมเป็นอย่างนี้มันก็พามาสองที่
แกตัวลงนี่บอนตาตื่นเนาะ
เลี้ยงไม่ค่อยเก่ง
เล่นไม่ค่อยเก่งเหรอฮะ
สอบตกลอกเพื่อนตลอด
คนนี้นะ
พ่อแม่ก็ไม่มีอันจะกิน
โอ้
จง
จงคงจงนะฮะ
นี่เด็กๆเกือบตายแล้ว
เอ้าเพราะอะไรครับ
เอ้าแม่คอกมาหมอตำแยหมาข้าววิ่งเข้าไปในตลาดเนี่ย เอ้ยยังเดินได้อยู่เปล่า
ไม่เดินมา60 กว่าปีแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
แต่ก็เริ่มจะเดินได้
อ๋อแล้วยังตอนนี้พอเดินได้ไหมครับคุณลุง
60 กว่าปี
ได้
ไหนลองเดินให้ดูสิครับ
เฮ้ยระวังนะพงนะ
ระวังนะครับคุณลุง
โอ้ ไม่เดินมาต้อง60 กว่าปีแล้ว
อ๋อ
เนี่ยลืมเลยว่าเดินยังไง
งั้นเดี๋ยววันนี้เราจะทำกายบริหารนะครับเป็นกายภาพบำบัดนะครับ
ขามีแรงแต่แขนนะแขนข้างนี้ยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ยพูดไปเล่งไป
ข้างนี้มีข้างนี้ขาเขือได้ยังเดินเหินได้อยู่
อ๋อ
โอ้โหครั้งนี้ไม่มีเลยเหรอ
เวลาเจอคนเวลาลูกหลานยกมือไหว้อ่ะ
ต้องทำไง
ก็ต้องอย่างนี้เนี่ย
ยกไม่ได้ฮะ
ตรงนี้
อ๋อลักษณะมันแบบเกิดอาการ
โอ้ยก
อ๋อ
มันไม่ได้ไม่มีแรงเลย
อันนี้นี่คุณลุงต้องทำกายภาพนะครับ
ไม่ได้
เราจับไหล่เพื่อนจับไหล่
ยกได้ไหมฮะ
อย่างนี้แค่นี้ได้
ครั้งนี้เอาครั้งนี้เพื่อนพยายามต้องพยายาม
เอามือข้างนี้ได้
แรงไม่มีแรงไม่มี
แรงไม่มีจริงๆนะคุณลุงพยายามอีกนี้ฮะ
เอาเหมือนตอนหนุ่มๆนี่ที่ทักทายกันเจอแล้วเปี้ยลองไม่มีแรงหรอก
ลอง ทักทายกันอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้
ไม่ได้
งอกสิไม่ได้
ลองแข็งใจเลยครับ
พยายามเพื่อนพยายาม
เอ๊ะคุณลุ
ไม่ได้
งดีแล้วครับดีแล้ว
ได้แล้ว
พยายามใหม่ครับพยายามใหม่ พยายามใหม่มาฮะ
โอ้ยเลย